สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับโทโดโรกิประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ในเกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมสุ่มกาชาไปแล้วฟลุกได้เจ้าตัวนี้มาครับ บอกเลยว่ามันดีจัดๆนะฮะ มันดีต่อไอโหมดใหม่ด้วยนะไปดูตัวละครกันก่อนเลยครับ นี่ครับ character นี่ผมอัพเต็มเลเวล100 แล้วก็ EX อะไร Advanced เรียบร้อยหมดแล้วนะ Ability Board ครับ Complete เป็นที่เรียบร้อยครับ 100%นะฮะ แล้วก็มาดูที่ skill กันครับ skill ค่อนข้างยาวพอสมควรนะ อาจจะมีแปลผิดกันบ้างต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ Ultimate ครับ Cross of Ice and Fire ครับ สร้าง damage 550%ใส่เป้าหมายรายเดี่ยว แล้วก็เพิ่ม skill Impact 35%เมื่อในสนามติด Critical นะครับ แล้วก็ลดเกราะครับ ลด Defense 25% 3 turn นะครับ ไอเป้าหมายที่โดนอะลด Defense นะครับ แล้วก็ยังลด cooldown ของ skill 2 ครั้งนะครับ Action Skill นะครับ ต่อมาครับ Ice Fog ครับ Ice Fog สร้าง damage 350%ใส่เป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะติด Frostbite นะครับ ใส่ศัตรู3 turn นะฮะ เพิ่มโอกาส Critical Hit 20%เป็นเวลา 3 turn เมื่อสำเร็จการ skill chain นะครับ แล้วก็มอบ barrier รอบ barrier นะครับ พ้นการโจมตี 1 ครั้ง ถ้าเกิดสำเร็จ skill chain ครั้งที่ 2 หรือว่าหลังครั้งที่ 2 ไปนะฮะ ก็คือพยายามให้มันเปิดเป็นตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 เนี่ยแหละฮะ จะได้ barrier นะครับ ต่อมาครับ Ice Block ครับ สร้าง damage 225%ใส่เป้าหมายทุกตัวนะครับ มีโอกาสปานกลางครับที่จะแช่แข็งศัตรูทุกตัวเป็นเวลา 1 turn นะครับ ยังจะลด speed ของศัตรู 20%ถ้าเกิดสำเร็จ skill chain ด้วยฮะ เอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่องจัดๆเลยนะฮะ ต่อมาครับ auto skill นะครับ เพิ่ม Critical Rate 25%นะครับ เมื่อเราเองอ่ะมี barrier นะครับ แล้วก็จะสร้าง barrier ให้ตัวเอง 2 ครั้ง หลังจากที่โดนโจมตี 3 ครั้งนะครับ จากเป้าหมายจากศัตรู แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ speed ลดลง จะเพิ่ม barrier เป็น 3 ครั้งนะครับ ต่อมาครับ Cool and Hot ครับ ทุกครั้งที่มี Critical เกิดขึ้นนะครับ จะเพิ่ม Critical Rate ให้ตัวเอง 5% 10 ครั้ง เพิ่มเกรดถ้าไม่ตาย 10%นะครับ แล้วก็อันนี้ EX Skill EX Auto Skill อันนี้ผมสุ่มได้มานะ เป็นเพิ่ม power ตัวเอง 8%แล้วก็เพิ่ม skill impact 10%แล้วก็เพิ่ม speed ตัวเอง 8%ฮะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว ส่วน Protect ผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับการป้องกันนะครับ ที่ผมจะไปลงก็คือ Quest นะฮะ Climax Battle นี่ฮะ อันนี้จาก Class S แล้วนะครับ คือบอกเลยว่า emote เนี่ยมันเกิดมาเพื่อโทโดโรกิไอตัวนี้เลยครับ ชุดแฟนตาซีครับ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมเลยครับ ไป อันนี้ผมมาอยู่ระดับคลาส A แล้วนะ อันนี้ทีมที่ผมใช้นะฮะ จะเป็นโทโดโรกินะครับ แล้วก็บาคุโก แล้วก็เนจิเระนะครับ ส่วนการ์ดที่ผมใช้ก็คือ ผมยังให้บาคุโกเป็นตัวที่สุดที่ทำ damage ขั้นสุดนะ การสร้าง barrier ผมมอบให้โทโดโรกิแล้วก็เป็นเนจิเระในการ heal นะครับ โอเค ลุยครับ ไคลแม็กซ์3ครั้งแล้วนะ ก่อนหน้านี้ผมลงไปเล่น ๆ แล้วแบบผ่านโคตรง่ายเลยผ่านโคตรง่ายนี่ฮะ one all for one นะ all for one มา ไม่ต้อง warm กันแล้ว ลุยกันครับ จังหวะนี้เดี๋ยวไปเห็นท่าไม้ตายของโทโดโรกิตัวนี้ด้วยนะ ไปครับ มาครับจังหวะนี้ครับ buff มาครับ แล้วเดี๋ยว skill 1ไปก่อนเลยนะ นี่สร้าง barrier สร้าง barrier สร้าง barrier อย่างเท่เลยนะ ไปครับ กดไปอ่ะ skill chain ที่1 skill chain ที่2บาคุโกผมแรงจัดเลยนะ เออ นี่กวาดลูกน้องไปแล้ว กวาดลูกน้องไป1ตัวนะ ลูกน้องตีมา ลูกน้องโดนตีนี่ ลูกน้องตาย เหลือ all for one ตัวเดียว ลุยครับ ulti ปึ๊บ skill มา เออ แล้วก็ฮิวฮิวเดี๋ยวเห็นท่าไม้ตายครับ ท่าไม้ตายกำลังจะมาแล้ว ultimate skill ครับ มา plus ultra move เนจิเร่มาก่อนเลย หมุนไปจังหวะนี้ยิงไป บึ้ม เลือดลดเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ โทโดโรกิของเราครับ ชักดาบออกมาแล้วฟาดฟันไปนี่ ดาบไฟดาบน้ำแข็ง แล้วก็บาคุโกครับ อันนี้ตัวแรงสุดแล้วในทีมผมนะ แรงจัดๆอ้าวไม่ค่อยลดเท่าไหร่ ไม่ค่อยลดอะไรนี่ damage ศูนย์ damage ศูนย์มา แล้วก็เสกลูกน้องขึ้นมาใหม่นะ class S นี่ค่อนข้างยากเลยนะ คนบอกว่าผ่าน SS ยากมากครับ ต้องมีโทโดโรกิเท่านั้นฮะ บอกเลย ต้องมีโทโดโรกิเท่านั้นถึงจะผ่านได้นะ เออ มันเกิดมาเพื่อ ด่านนี้เกิดมาเพื่อโทโดโรกิเลยฮะ นี่บาคุโกยิงแรงจัดๆเลยนะ เห็นไหมความแรงนี่ครึ่งหลอดแล้วฮะ เออพอมีโทโดโรกินะ มาครับจังหวะนี้ เออ ได้เห็น skill กันยาวๆ นี่ แช่แข็ง แล้วก็บาคุโก นี่บาคุโกแรงจัดนะ เออ ตีกันไป ตีกันไป อะไร เสกลูกน้องมาอีกดิ เสกลูกน้องมาอีกดิ ไม่เสกแล้วเหรอ ไม่เสกก็เตรียมตัวตายเลยระดับ S เหรอฮึนี่ผมเพิ่งลงครั้งแรกเลยนะ ระดับ S จัดไปดิจะตายแล้ว จะตายแล้ว มารับ ulti อุ้ย all for one มาว่ะ ใส่ใครน้องเนจิเละเดี้ยงไหมเนี่ย เอื้อ โอ้โห โอ้โห เชื่อแล้วครับว่าโหด โอ้โห มันทีเดียวตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า เฮ้ย เกินไปนะ เอาจริงๆ โอ้โห เสกลูกน้องมาอีก โอ้ ตายแล้ว โอ้ ตายแล้ว โอ้โห วิธีนี้ผมคิดว่ามันน่าจะผ่านแล้วนะ เฮ้ย ผ่านยากจัด เฮ้ยต้องทำไงถึงจะผ่านวะเนี่ย <laughs> นี่เลือด All for One เหลือนิดเดียวเองนะเนี่ยมา ลองดูสิ เราต้องปราบ พวกลูกน้องก่อนหืออย่างแรง ไหนผมต้องลองใหม่อีกรอบนึงนะ กด auto ไม่ได้แล้วนะ เออกด auto ไม่ได้แล้วมันต้องใช้ skill 2เปิดก่อนเว้ยมันต้องตีหมู่ก่อน มันต้องเคลียร์ลูกน้องก่อนเดี๋ยว ขอใหม่ อีกรอบหนึ่งเฮ้ยโคตรเอาเรื่องว่ะนี่แค่ class S นะเนี่ยผมรู้แล้วว่าทำไม class SS มันถึงชนะยาก โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวผม ปิด auto ดีกว่ามา เลยมาเลยมา ต้องเปิดด้วย skill 2ก่อนนะ โทโดโรกิเพราะโทโดโรกิ skill 2นั่นตีเป็นตีหมู่นะฮะ มาดิครับ มาดิครับ buff มาเลย buff มาเลยเดี๋ยวกาง barrier เองพี่น้อง มา skill โอเค skill หมู่ให้หมด อันนี้เดี๋ยวนะบาคุโกต้อง skill หมู่อันนี้โอเคไป ปึ๊บ ตีหมู่ ตีหมู่แล้วก็ ตีหมู่นี่ไงเฮ้ยยังเหลือลูกน้องอีกตัวหนึ่งเหรอเฮ้ย มันเกินไปนะ โอ้โห ตีโอเค เฮ้ยผัดอันต้าเลยดีกว่าเพื่อความแรง ไปจังหวะนี้ ผัดอันต้าเลย ทน บาคุโกนะปาดไป เข้าไหมเข้านี่นะเข้าแล้วนี่ damage 0แล้วนะ damage 0นี่เข้าสู่ turn นี้ก่อน ต่อไปยังไม่ฮิวแล้วกันเป็นพัสอันต้าแล้วก็บาคุโกต่อยไป โอเคลุย นี่ ปึ๊บ เข้าไหมมาโทโดโรกิ ulti หน่อยชักดาบมาฟาดฟันไป โบกไหม นี่ไงครึ่งหลอดแล้วเอาว่ะเอาว่ะมาว่ะ มาว่ะ เดี๋ยวนะเนจิเละ เดี๋ยวนะอันนี้ต้องอัน skill นี้ก่อน เดี๋ยวเก็บ ulti น้องเนจิเละไว้ใส่ All for One แล้วกันมา อุ้ยมี barrier อุ้ยนี่ไง อุ้ย barrier โคตรโกงว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโดน ulti มันตายอีกแน่เลยแน่เลย เดี๋ยวเคลียร์ลูกน้องก่อน เคลียร์ลูกน้องก่อน ไหวไหมวะ ฮิวด้วยฮิวด้วยอะ จะได้ skill chain เยอะๆปึ๊บบูม ปึ๊บ โอเคตายมา ขอ ulti โป๊กโป๊ก แล้วก็อันนี้โอเคมา ปึ๊บ เฮ้ยอย่าเพิ่ง ulti นะ มาเนจิเละ ulti ใส่ All for One โป๊กลดไหม มาบาคุโกปิดฉากปิด job ซะ ปิด job ไหมปึ๊บ อุ้ยไม่ปิดหายแล้ว หายแล้ว เออ นะไม่มีลูกน้องแล้วใช่ไหม ผมมันเข้าสู่ Destroy Mode นี่250 350เอา350 350โอเค ไป skill chain 3ครั้ง1 2อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอย่าเพิ่ง ulti กลับมานะแย่แล้ว ulti กลับมา โอเคเอ้ยแล้วไม่ได้ยืนได้วะเรากด skip เรายืนได้เฉย อ้าว เสร็จดีครับอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าเสร็จแน่นอน มา buff ไปเลย buff ไปเลยเอ้ยไม่ตายว่ะอ๋อเรามี barrier ไงใช่ไหม เออโอ้โหอย่างโกง อย่างโกงเลยพี่น้อง เรามี barrier ครับ เอ้ยมันตายไปแล้วนะเฮ้ยเรียบร้อยผ่านแล้ว <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับเคลียร์ด่าน S ไปได้โอ้ เหนื่อยจัดๆเลยนะต้องมากด manual นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ